วิญญาณคือการรู้แจ้ง ตารู้แจ้งในรูป หูรู้แจ้งในเสียง จมูกรู้แจ้งในกลิ่น ลิ้นรู้แจ้งในรส กายรู้แจ้งในสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง วิญญาณทั้งห้าของรูปกายนี้ล้วนเกิดขึ้นและดับไป ส่วนวิญญาณทางมโนหรือที่เรียกว่าจิตนั้นเป็นธาตุรู้ ซึ่งทำหน้าที่รับรู้ขันธ์ทั้งสี่ ได้แก่ รู้ในรูปขันธ์คือร่างกาย รู้ในเวทนาขันธ์คืออารมณ์สุขทุกข์และอุเบกขา รู้ในสัญญาขันธ์คือความจำและภาพอดีต รู้ในสังขารขันธ์คือความคิดปรุงแต่ง จิตมโนวิญญาณนี้เอง เป็นธาตุรู้ไม่เกิดไม่ดับ ส่วนที่เกิดดับนั้นคือขันธ์ทั้งสี่ที่ถูกรู้ ลองจินตนาการถึงฝูงหิ่งห้อยนับหมื่นแสนล้านตัวรวมอยู่ในที่เดียวกัน แสงกระพริบไหวเหล่านั้นส่องสว่างเป็นประกายระยิบระยับฉันใด จิตที่เป็นธาตุรู้ซึ่งตั้งอยู่กลางกายของทุกคนก็ฉันนั้น ย่อมมีความสว่างไสวแพรวๆเปล่งประกายเป็นธรรมชาติของตนเอง ทว่าเมื่อมีกิเลสเข้าครอบงำ จิตก็สูญเสียความเป็นประภัสสรไป ทำให้แสงสว่างนั้นถูกบดบัง ส่วนลักษณะแพรวๆระยิบระยับของจิต ก็คือจังหวะการเกิดดับที่รวดเร็วเกินหยั่งถึง เพียงชั่วกระดิกนิ้วครั้งเดียว จิตเกิดดับนับหมื่นแสนดวง จึงหาใช่การเกิดดับแบบดับสูญ หากแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย